ท่านที่เคารพกับผมนายพิเชษฐ์ เชื้อเมืองพาน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงรายพรรคเพื่อไทย ท่านประธานครับ กับผม จะปฏิบัติตาม พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และจะยึดมั่นในการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข ผมจะฟื้นฟู สำนักงานสภาผู้แทนราษฎร ประจำภาคต่างๆห้าแห่งเป็นเบื้องต้นนะครับ ให้กลับมา เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชน ให้ประชาชนเข้าถึงสภาผู้แทนราษฎรนะครับแล้วให้สภาผู้แทนราษฎรใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชนในทุกภาคเป็นเบื้องต้นนะครับ ท่านประธานครับ ให้โอกาสสมาชิก ได้นำความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนมาหารือ ในสภาผู้แทนราษฎร จากคนละสองนาทีเพิ่มเป็นคนละสามนาที เพื่อให้ปัญหาของประชาชนได้รับการแก้ไขอย่างรวดเร็วขึ้นครับ ดำเนินการประชุม ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ยุติธรรมและมีความเป็นกลาง โดยให้เกียรติสมาชิกทุกท่าน และปฏิบัติตาม ท่านประธานในที่ประชุม นะครับที่มอบหมายให้กับผมได้ดำเนินการในเรื่องต่างๆเร่งรัดความพร้อมให้กับสมาชิก ให้มีคุณภาพมีศักยภาพในการพัฒนาประเทศตลอดจนกอบกู้เกียรติยศและศักดิ์ศรีของสภาผู้แทนราษฎร ให้สามารถทำหน้าที่ถ่วงดุลกับอำนาจตุลาการและอำนาจบริหารได้ สร้างความเข้มแข็งอำนวยความสะดวก ให้แก่คณะกรรมาธิการสามัญคณะกรรมาธิการวิสามัญ ในการทำงานแก้ไขปัญหาเพื่อพี่น้องประชาชน สุดท้ายให้ความสำคัญกับ ระบบรักษาความปลอดภัยของรัฐสภานะครับให้มีความเข้มแข็งและให้สมาชิกทุกท่านมีความปลอดภัยขอบคุณครับท่านประธานครับ